ไม่เอาหนูโอ้ยไม่เอา
มามาเต้นมาเจอกู
โอ้โหพี่กุ้งผมยังไม่รอดเนอะ
บ้าพี่ไม่เก่ง
ไม่หรอก นะ
เราเรามาดวล
น้องพี่ต้องพูดจาตอนแร
เรามาดวลอักกันดีกว่า
ได้อยู่แล้ว
ได้ทีเอาใหญ่เลยนะน้องตรงต้อง ต้องกับพี่ไหมเอาดีพี่กุ้งเอาเลยพี่กุ้งพี่กุ้งของพี่
กี่คนพี่กี่คน
ไอ้พี่กุ้ง
นี่พี่เจ้าจอเติ้ลไอ้ทีหลังเลย
แน่
ใจคอกันเนี่ย
ใส่อาวุธอยู่ใส่อาวุธอยู่
ไอ้ยาไอ้ยา
อะไร
อย่ารีบพี่อย่ารีบ
จัดเต็มเลย เอาใครก่อนเอาเต้นก่อนหรือเอาพี่กุ้งก่อน
แล้วแต่เลยครับ
เติ้ลนี่แล้วคุณใช่
ปากพี่กุ้งพี่กุ้ง
แล้วแต่
อ๋อ ไอ้เหี้ย
เติ้ลนี่ก็ไม่ดูอะไรเลย มันก็ตีนไง
แหม
มาซะเร็วเลย เอาใหม่เอาใหม่ พี่ปาระเบิดเลยก็ได้
เล่นอัพไม่เป็นแต่จะมาไฟอ่ะโหไฟกับมืออัพ
เอ้ยบ้า
โอ้บักมันเจอกัน
เอ๊ เติ้ลเรา
<laughs> แต่สู้เต้นไม่ได้เหรอเนี่ย
สู้
เรียนกับ
โอ้
กูจะ
ย
<laughs>
อ้าวไปฆ่าเขาเลยเขาบอกเขาจะตาย
เอาเติ้ลเอานี่ที่ยิงเฉยเลย
ก็ พี่กุ้งไม่ปาระเบิดเราตัวคนที่
เออ
กินปลาบ้างนะเธอ
ไอ้เหี้ยอะไรนะ
กินปลาบ้าง
ที่กินด้วย เอา
ต้องหา
หัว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 อะไรจ้ะ
อ้าว
เฮ้
ไม่เอาไม่แล้ว
เต้นเอาจริงดิ
All right, let's move out.
โอ้โห โดนระเบิดใครวะ
เย้
ของผมเองแหละ
ไอ้ทีมปาระเบิดเฮ้ยไอ้ไอ้เติ้ลมายิงดิ
ไม่ให้ฟัก
คนบ้าอะไรวิ่งเข้าหาระเบิด <laughs> เราเล่น เราเล่นขำๆโหซีเรียสไม่ได้
เป็นเรานะเขาฟรีแต่ต้อง ถ้าเราจะฆ่าเพื่อน ฝั่งเขานะเออ
ไม่บอก
เออ มึงจะปาระเบิดหรือมึงจะยิงวะ เหลือสิบแปดด้วยเหลือสิบแปดโอ้ยเสียดาย
โอ้ย
เฮ้ยยื้อได้วินหนึ่งเฮ้ย
ใจเย็น
อะไรอะไรอะไร รู้นะว่าเธอแช่งเราอยู่อะเธอ
ใช่ไหนใช่ไหน ถามมานี่เราเลย
เออ โอ้ย เห็นไปก่อนเห็นไปก่อนแต่ยิงไม่ตาย
ตาน้องโน
ผมได้ยินเสียงแต่ผมวนหา เข้าเสาเลย
<laughs> เอาพี่กุ้งเหรอ
แล้วพี่กุ้ง